วันเสาร์อาทิตย์คือ วันพักผ่อนของคุณ ต้องกลายเป็นวันล้างรถที่แสนเหนื่อย ล้างรถกินเวลานานทั้งวัน ติดงานจนไม่มีเวลาล้างรถ คราบฝุ่นก่อหนาเติบเพราะขี้เกียจล้างรถ รถใหญ่เกินล้างยากมากใช้เวลานาน อุปกรณ์เยอะแยะเต็มไปหมด อยากมีเวลาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์กับลูกๆและครอบครัว ปัญหาพวกนี้คุณจะไม่เจอมันอีกต่อไป ด้วยนวัตกรรม Deep Clean Snow Foam ตัว Snow Foam จะดึงเอาคราบ และสิ่งสกปรกต่างๆ ที่เกาะบนผิวรถ ให้ละลายไหลลงไปกับเนื้อโฟมทำให้การล้างรถของคุณง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้ฟองน้ำถู ไม่ทำลายสีไม่ทิ้งคราบล้างออกได้ง่าย สามารถชะล้างคราบโคลนคราบเขม่าวดำจากท่อไอเสียคราบฝังแน่น ใช้ได้กับรถทุกชนิดรถบรรทุกรถขนส่งที่มีขนาดใหญ่ยิ่งตอบโจทย์การใช้งาน ปริมาณ หนึ่ง ลิตรน้ำยามีความเข้มข้นสูง หนึ่ง ลิตรล้างได้ สิบแปด ยี่สิบ ครั้ง เรามาดูคอมเมนต์จากผู้ใช้งานจริงบ้างว่าอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์แรกบอกว่า คุณภาพของสินค้าดีมาก ความคุ้มค่าดีมาก ความรวดเร็วในการจัดส่งดีมาก การให้บริการร้านค้าดีมาก การให้บริการจากบริษัทขนส่งดีมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สินค้าดีมีคุณภาพเรียบร้อยตรงตามความต้องการ จัดส่งตามมาตรฐานดีเยี่ยมจากผู้ให้บริการ ผู้ขายตอบรับทันใจโอกาสหน้าอุดหนุนใหม่ครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เนื้อครีมเข้มข้นยังรอกระป๋องโฟมมาส่ง ยังไม่ลองใช้แต่เบื้องต้นใช้ล้างปกติสะอาดดีกลิ่นหอม คอมเมนต์ต่อมาพูดว่า ของถูกร้านส่งเร็วครับ แนะนำร้านนี้ส่งเร็วบริการดีของดีราคาถูกขอบคุณมากครับ คอมเมนต์จากลูกค้าอีกคนบอกว่า คุณภาพสินค้าดีร้านค้าจัดส่งสินค้าเร็วแพ็คสินค้าดีไม่เสียหายอะไรค่ะขนส่งโทรแจ้งก่อน ส่งสินค้าสินค้าไม่เสียหายจากการขนส่ง สินค้าดีราคาถูกแบบนี้ อย่ารอช้ารีบสั่งด่วนตอนนี้ พร้อมกดรับโปรโมชั่นที่ลิงก์ในคอมเมนต์หรือใต้คลิปได้เลย